สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราจะมาสอนแต่งหัวหุ่นยนต์กันนะคะ ใน Brookhaven ใส่ ไอ ดี ตามเราได้เลยนะ หนึ่งสี่เก้า หก หก ศูนย์เจ็ดสอง หนึ่งสี่เก้า หกศูนย์เจ็ดสอง ศูนย์ศูนย์หกเจ็ดนะคะหัวหุ่นยนต์ แล้วก็พิมพ์ว่า B L A C K ตรงผมได้เลยนะคะ พิมพ์แบบนี้ได้เลยนะ เอาเป็นผมทรงนี้นะคะ แล้วก็กดที่แว่นนะทุกคนมาเลือกหน้ามาอันนี้นะ แล้วก็ แป๊บหนึ่งนะคะ นะคะ เดี๋ยวเรา หาลิ้นก่อนนะทุกคน ลิ้นเราไม่รู้ว่าหายังไงนะทุกคนเพราะเราไม่ได้เตรียมมา พิมพ์ตรงแว่นว่าลิ้นได้เลยนะคะ แล้วก็ มาใส่ชุดกันเลย เราจะใส่ชุดเป็นไฮโยเจลลี่นะ พิมพ์ว่าเสื้อไฮโยเจลลี่นะคะ ไฮ โย เจลลี่เนาะ พิมพ์ผิดนะคะเสื้อ เสื้อ ไฮ นะคะ เวลลี่นะคะ อันที่สองเลย แล้วก็กางเกงพิมพ์ว่า วาย ทู เค นะ วาย ทู เค พิมพ์ใหญ่ แบบนี้นะคะตอนนี้ แล้วก็เอา iPhone นะคะ พิมพ์ว่า iPhone นะ นี่เลือกได้ตามใจชอบ อันนี้เป็นเหมือนใส่ถุงเล่นสงกรานต์ ก็ iPhone แบบนี้นะคะ แต่เราไม่เอานะคะ เผื่อใครอยากได้เนาะ เราก็จะไปเซฟไฮโดรเจนีไว้นะคะ สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย ได้ประมาณนี้นะ